สวัสดีค่ะพี่น้อง โดนแล้วนะคะบ่ได้ถ่ายคลิปกำนัน พาพี่น้องไปหากำนันอภิมหากำนันก่อน
มาแล้วครับมาแล้ว มาแล้ว
บ่ได้ถ่ายโดนแล้วนะคะ
มาแล้วบ่ถ่ายหยังแต่ละมื้อ
สิมาถามถึงความเปลี่ยนแปลงว่าเป็นจั่งใดซุมื้อนี้คือเปลี่ยนแปลงไปหลายแท้คือบ่
แต่ละมื้อแต่ละเว้นมาแล้ว
คือบ่คือเก่าคือเป็นเปลี่ยนแปลงไปคือเป็นจั่งซี้ซั้นเดะก็เลยสิมาถามว่าเป็นจั่งใด
เปลี่ยนแปลงหยัง
บ่มาหาก็บ่ได้เว้านำ
เอา
หรือว่าซุมื้อนี้เป็นยูทูบเบอร์ชื่อดังเป็นแอดมินช่องนุแพสาระแน Channel แล้วก็เลยหยิ่งซั้นติหรือจั่งใด
สิข่อยว่างไหนเอา
ฮะ แต่ละมื้อแต่ละวันคันว่าย่างมาหาก็บ่ได้คุยนำบ่ได้เว้านำ
เอา คนเซเลบคนดังเขาบ่หาแต่อันนี้อันนั้นดอก
คันว่ามาซ้อมก็มารุนหมู่
เอา เขามีธุระเนาะคนมีธุระปาปังคนมีเวียกมีงานเนาะซ้อมกับมาซ้อมกันเล่นได้ย้ำหมู่อยู่ได้ล่ะ คันว่ามารุ่นหมู่ก็ได้
ก็เล่นได้อยู่หั้นล่ะก็เล่นดีพู้นล่ะแต่ว่าเป็นหยังจั่งมาพร้อมหมู่บ่ได้หรือว่าเป็นจั่งใด
เล่นดีคนหัวแตกโคบๆพุ่นได้ล่ะ
ก็ว่าอยู่หั้นล่ะบ่เล่นดีสิได้เป็นตลกหนึ่งใน top ตลก top five ติ ซ่าผู้ตลกบ่มีอันดับบ่ได้เดะ ฉันนี่มันบ่ได้เป็นตลก
เว้าแต่พื้นคน
เอานั่นแม่นหยังบัดนี้
บ่พื้นคนนี่ที่หนึ่งติ
กินข้าวกินน้ำแล้วไปน้อทางพู้นก็ได้
ฮึ
อืม
ฮ้อนเด้อเดี๋ยวนี้อยู่ห้องเจ้าฮ้อนบ่แม่
เอาก็สิร้อนตั่วบ่ได้นอนห้องแอร์แหมเนาะ
ติข้อยก็บ่ได้นอนห้องแอร์เด้ล่ะ
ผู้ได้นอนห้องแอร์มันไคแหล้วอันนี้อยู่ห้องพัดลมแม่ปั่นร้อนใส่ก็อดเอาตั่วเราเกิดมาเป็น
ห้องแอร์ใช้บ่ได้
จั่งซี้แล้วเฮ็ดจั่งใดซั้นน่ะ
บ่ได้เอาแอร์มาได้งวดนี้
บู๊
วันนี้บ่ได้เอาแอร์มาเลย
ยจุกสองจุกเบิ่งดูพี่น้อง ป๊า
<laughs> งามบ่ผมข่อยงามงาม
ด
ทรงผมข่อยงามครับ
เดี๋ยวนี้เพิ่นต่างเก่าต่างหลังตั่วพี่น้องคะ
ต่างเก่าต่างหลังแบบใดอีกเดี๋ยวนี้
ต้องแม่เนี่ยต้องได้เป็นผู้ย่างมาหาต้องได้มาถามต้องได้มาเว้านำ แต่กี้นะ ไปหาซุมื้อไปเคาะห้องซุมื้อ
เอากะมันฮ้อนใจว่างได คนมันฮ้อนแหมฮ้อนย่างไปไสมาไสได้ได้หรือ แต่นี่ก็ได้พัดลมออกมาเปิดเห็นบ่พุ่น พัดลมออกมาเปิด
แพร้อยเมียเดะพี่น้อง ตั้งแต่มาอยู่นามวิหคนี่มีเมียจักคนแล้วเกาะ
เจ็ดคน
ตั้งแต่ที่เท่าเท่าที่นับได้แต่มาอยู่นามวิหคนี่แหม
เจ็ด <laughs> บ่ใหญ่บ่ใหญ่น้ำจังหวัดนั่นจังหวัดนี้เด้
อยู่ร้อยเอ็ดก็มี
<laughs> เอาเรื่องจังหวัดมีสุจังหวัดพุ่นล่ะ
อยู่ร้อยเอ็ดก็มีค่ะไปอยู่ไปอยู่นำเมียร้อยเอ็ดปีกายนี่ไปเก็บเห็ด
อืม อืม
มอเตอร์ไซค์ไปตำงัวเหยียบมันเสียเหยียบเป็นสิ้นชีพ
งัวมันแล่นมาต่ำข่อย
เหยียบเป็นสิ้นชีวิตตั้งแต่อยู่ร้อยเอ็ดค่ะพี่น้องค่ะ
งัวแล่นมาต่ำข่อย เดี๋ยวมันตายตัว
เหยียบเป็นเหลือแต่ชื่อ แต่ว่าหน้ากำนันแพขาวออกหลายเดะพี่น้องว่าบ่
เก่าบ่
เป็นหน้าใสๆเป็นมีราศีเป็น
คนอยู่ในห้องแอร์ห้องหยังเนาะทำงานมือขาไกวห่างมือจับปากกาอยู่พุ่นเนาะ
อืม
บ่แม่นสิมาตากแดดตากลม จั่งซี้มันหน้าแหล่หมดตั่วเพราะว่าราศีของข้อยมันเหมาะสำหรับขาไกวห่างมือจับปากกาเซ็น
อืม
ประธานกรรมการอนุมัติจั่งซี้แหม
อ
คือลงชื่ออย่างเดียว
ืม
แบบเลยจับปากกาเซ็นอย่างเดียวบ่แม่นว่าสิมาตากแดดตากลมพอให้หน้าแหล่จั่งซี้ แบกมัดก้าดำนาให้เพิ่นอื้อ บ่ได้บ่ได้ชีวิตของกำนัน
พี่น้อง สร้อยก็พอสร้อยเด้พี่น้องสร้อยก็พอสร้อยอัน
มื้อใดบุสิไปอยู่นำเพิ่น
ราศีก็จับพอราศี
สอยอันนี้มื้อใดบุสิไปอยู่นำเพิ่นนี่
สิมันไปอยู่นำเพิ่นเฮ็ดหยังก็มันแพงไว้นี่ล่ะงานก็มีทำเงินเดือนก็มีอยู่ไลฟ์สดก็มีซุอาทิตย์อยู่
เริ่มบ่มี เงินเดือนก็มีอยู่ ช่วงนี้บ่มีเงินเอาเจ้าเชื่อบ่เดี๋ยวนี้เขายังเงินอยู่ร้อยหนึ่งเดี๋ยวนี้หมดซุบาทซุสตางค์เลยเมียบ้านวันหนึ่งหั่นไปไกล
ใช้อิหยังแหน่จั่งสิเหลืออยู่ร้อยเดียว
เอา ไปเมียบ้านแม่นบ่วังวังที่มาซ้อมบ่ทันก็เมือบ้านไปฮอดไก่ผัดบ่พอดีบัดนี้ยายปัจจุบันผู้เดียวเนาะ
อืม
ว่าไปซื้อผักมาไว้ให้ไก่แหน่ไก่บ่แม่ละยี่สิบตัวเอาสามแม่เอาเจ้าเบิ่งเปียง
เออเว้าเป็นตาเหลือโตนแท้พี่น้องเดี๋ยวก็
เอาอีหลี
เดี๋ยวพี่น้องเพิ่นก็ให้ดอก
ไก่หกสิบตัว
มื้อเช้านี่แม่ก็ได้นำอั่นกับแม่แด้ผู้ละสองสามร้อยพอได้ซื้อข้าวกินอยู่
เอาข้อยคือบ่ได้นำ
จักแล้ว
ลำเอียงได้แบบนี้ลำเอียงได้นี่บ่ได้เด้นี่แบบนี้
<laughs> แม่ก็บ่กล้าว่าเอ้าบ่ให้ผู้นั้นติบ่ให้ผู้นี้ติมัน
เออ
คือเรามันเป็นบ่ค่อยบ่แม่นว่าบ่ค่อยดอกเราบ่ขอแหมเราบ่ได้ขอเพิ่นให้
เออ แต่ว่ามื้อคืนมื้อคืนได้ร้อยหนึ่งอยู่
เออ
พี่จ่าที่ทางสนะไอ้หยังเกาะอั่นค่ายทหารทางดอนเมืองทางกรุงเทพเพิ่นโอนมาให้เพิ่นโอนให้ร้อยหนึ่งไลฟ์สดแล้วเพิ่นก็โอนให้ร้อยหนึ่ง
ก็จั่งซั้นแหล้ว ร้อยหนึ่งนั่นก็มีคุณค่าล้นเหลือเดะช่วงนี้
แม่น โอ้ยร้อยหนึ่งก็ก็เงินร้อยหนึ่งที่เหลือเพิ่นนี่ล่ะ
อืม
เพิ่นโอนมาให้น่ะ
เว้าเป็นตาเหลือโตนแต่พี่น้อง
เอาอีหลีสองคนยังเงินร้อยหนึ่ง
เบิ่งแยงกำนันแพเด้อพี่น้องเอ๊ยผู้ใดมีน้ำใจก็ได้
<laughs> ว่ามื้อมื้อมาก็เติมน้ำมันมามีเงินอยู่ห้าร้อยก็เติมน้ำมันมาเติมน้ำมันมาให้บักแม็กมาส่ง
แม่ก็ได้ค่าน้ำมันนำแฟนเพลงอยู่แม่ก็ให้แม่แด้นำเดะบ่แม่บ่
อัน นั่นล่ะ
แม่ก็แบ่งน้ำใจให้แม่แด้คือจั่งมื้อเช้านี้ เอฟ ซี เพิ่นโอนมาให้เพิ่นก็บอกว่าให้แม่แด้เพิ่นสิมาลืมคิดพ้อกำนันแพเฮ็ดใดบุรึจั่งใด
จ้ะ เออ <laughs> เพิ่นบ่เห็นข้อยติ <laughs>
คันแม่นเห็นก็สิได้เดะเนาะ
อืม
เออเดี๋ยวก็ได้ดอกลูก
มื้อคืนม่วนบ่พี่น้องมื้อคืนนี่ข้อยว่าม่วนอยู่เนาะมื้อคืนเนาะเรื่องนี้แหมข้อยว่า
เอ้าแม่แม่มีความรู้สึกว่ารึแม่นฉันได้ออกหลายแม่ว่ามันเป็นกระชับเป็นเข้าเรื่องเร็วๆเป็น
เออเป็นรู้เรื่องเร็วๆแหม
แม่นแม่นแม่นสิหลงสิลืมก็บ่ลืมหลายแหมเป็นเป็นบ่ตะกุกตะกักตั้งแต่ฉากแรกมาเลย
เออ แม่น เออ
แม่นมันสิมีอยู่ดอกผู้ลืมมันบ่มีผู้ใดเป็นหัวคิดคอมพิวเตอร์ ร้อยเปอร์เซ็นต์
แม
ดอกมันต้อ่งมีลืมบ้างล่ะแต่ว่าการลืมนี่การลืมของเรานี่คือเราสิลืมให้มันสะดุดหรือว่าลืมแล้วไปเลยเออ
นมันต้องมีผู้เรื่องเพราะว่ามันซ้อมคราวเดียวเนาะ อืม ลืมไปบ่ได้ ลืมไปบ่ได้บ่มีดอกเพราะว่าเราก็มันมันเราเคยแสดงมาจั่งซี้แม่นบ่เพราะว่าอีกอย่างหนึ่งสมมุติว่าคันเรารู้จักเรื่องนี่รู้จักเรื่องว่ามันสิไปจั่งซี้ไปจั่งซี้เราสิหาเราสิหาปล่องออกไปได้แม่นบ่ล่ะบัดนี้จั่งมื้อคืนนี่ข้อยว่ามันก็สุดยอดเติบอยู่เดะเวลาซ้อมมันก็บ่หลายแม่นบ่เวลาซ้อมก็บ่หลายบัดนี้บทก็บ่ได้เขียนให้เดะมีแต่หัวหน้าอ่านให้ฟังแม่นบ่
อืม หัวหน้าบ่ได้เขียนบทให้จักคนเดะค่ะที่เล่นแสดงน่ะค่ะคำเว้าคำจาคือหัวหน้าเป็นผู้นั่งบอก
บ่ คำ คำคำเว้าหัวหน้าผู้นั่งบอกเอาหัวหน้าก็บ่ได้เขียนบทให้บัดนี้เราก็จำเอาจำเอาว่าเรื่องมันไปจั่งซี้เราก็เว้าไปจั่งซี้ว่าว่าแต่เราบ่เว้าไปก่อนนะ
อืม
เราบ่เว้าไปก่อนแต่ว่าข้อยก็ว่าถือถือว่าสุดยอดอยู่เพราะว่า มีเวลาซ้อมแค่มื้อหนึ่งกับอีกครึ่งมื้อ ยามมื้อแลงเราก็เล่นนี่ มื้อนี้บัดนี้มื้อแลงสิเล่นอีกห้าหกเจ็ดฉากนี่ ห้าหกเจ็ดฉากซ้อมคราวเดียวเดะบัดนี้ซ้อมประมาณสามสี่ชั่วโมงนี่บัด
ซ้อมซ้อม อืมก็ซ้อมแต่มื้อนี้ ซ้อมแต่มื้อนี้
เออจักหน่อยก็ขึ้นไปซ้อมนี่ซ้อมซ้อมฮอดบ่ายสามบ่ายสี่แล้วก็เซาซ้อมนี่ยามมื้อแลงก็เล่นอีกเดะบัดนี้จั่งซี้แหล้วเห็นบ่มันยากส่ำใดแต่ว่า
ศิลปินแต่ละคนนี่ฉันต้องยอมยกโป้ให้เลยล่ะคือจั่งคือจั่งน้องแบมจั่งซี้
อืม เออ
เลาตีบทแตกอีหลี
แม่น
ตีบทแตกเล่นได้น้องฟ้าสุดามนต์นี่น้องเอ้ยซุคนซุคนค่ะ
ซุคน
มันเอ่ยชื่อหมดบ่ละมันหลายทุกคน
การแสดง
เป็นหยังเป็นหยังคือว่าเขาไหวพริบหรือว่ามีเลือดศิลปินเขาเจ้าบู๋ไปได้เล่นไปได้ในใน
อืม ว่าการการแสดงจั่งซี้กับการกับลำเรื่องมันบ่คือกันเดะคือการแสดงละครเพลงละคร
อืม
The Musical นี่มัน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 สิเป็นแบบว่าสมมุติว่าคันลำเรื่องซี้ลำเรื่องมันสิมันสิมันสิมีกลอนลำมาแทรกนั่นแหม
อืม
คือคือกลอนลำมาแทรกเอากลอนลำแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเวลาซ้อมมันก็หลายแม่นบ่หมอลำเรื่องนี่
จ้า
เวเวเวลาซ้อมมันก็หลายบัดนี้ The Musical นี่คันเวลาซ้อมก็หลายมันสิคือกันอยู่แต่ว่าเราบ่มีเวลาซ้อมสมมุติว่าคันสิไลฟ์อีกงวดหน้าแม่นบ่เราก็ต้องเมือบ้านซะก่อนแม่นบ่ล่ะ
จ้า
ต้องหัวหน้าก็ต้องปล่อยให้เมือบ้านซะก่อนบ่ว่าสิมาอยู่นี่สิมาอยู่นี่เพื่อซ้อมเราก็มีเราก็มีภาระคือกันแหมเราก็มีธุระมีไปเฮ็ดอันนั้นอันนี้คือกันนะเพราะว่ามันบ่แม่นยามลำแม่นบ่ล่ะ
อืม
เออคันยามลำบ่ได้ว่าแล้วคันคันยามออกไปลำนี่มันมีธุระปานใดคันแม่นจั่งพี่น้องตายลุงตายจั่งซี้ก็ได้กลับมาแต่มื้อเผาคันไปอยู่นำคันอยู่นำหมอลำเดะนี่เพราะการการเป็นหมอลำการเป็นนักแสดงคุณเป็นของเป็นคนของประชาชนแหมเป็นนักแสดงแล้วบัดนี้สมมุติว่าเป็นดาราจั่งซี้แม่ตายเจ้าสิสมมุติว่าเขาถ่ายหนังอยู่เนี่ยถ่ายหนังอยู่ไกลไกลพู้นเจ้าต้องถ่ายมันแล้วซะก่อนเจ้าจั่งกลับมากลับมาจั่งกลับไปถ่ายอีกเดะเพราะว่าหยังติบุคลากรทุกคนนี่เขาเอิ้นว่าอยู่ในสมมุติว่าอยู่ในกองถ่ายนี่ตากล้องเขาก็มีพร้อมแล้วผู้กำกับเขาพร้อมแล้วเขาสิท่าแต่เจ้าผู้เดียวนั่นติจั่งสวดศพแม่สามมื้ออยู่พู้นซั่วสิเผาซั่วสิเก็บดูกอยู่พู้นผู้หนึ่งสิเขาสิเฮ็ดหยังแม่นบ่เพราะเจ้าเป็นตัวเด่นเจ้าเป็นตัวแสดงในในละครคือจั่งคือกันล่ะกับหมอลำคันขาดผู้หนึ่งผู้ขาดขาดผู้หนึ่งผู้ใดไปนี่ก็บ่ครบองค์ประกอบเดะบัดนี้จั่งหมอลำขาดตลกมันก็ไปไปอย่างหนึ่งขาดหมอลำก็เป็นไปอย่างหนึ่งแม่นอยู่เล่นแทนกันได้อยู่แต่ว่ามันสิคือบ่นะแม่นสมมุติว่าเจ้าขาดเจ้าลาให้ผู้อื่นมาเล่นแทนมันก็บ่คือเจ้าเล่นเพราะว่าเอกเอกลักษณ์ในการเล่นของไผของมันนี่มันบ่คือกันจั่งเจ้ากับแม่แด้เห็นบ่มันมันต่างกันบ่เจ้าเจ้าแม่แด้นี่คันเลามาแต่งสวยคือเจ้าแล้วมาเว้าเว้าเป็นทางการเว้าดีดีคือเจ้าบ่มีผู้ใดหัวเดะคันว่าคำว่าหีว่าแตดว่าคนนั่นเลาใจจัดได้หมดแม่นบ่
อืม
เออ
คันแม่ไฝเว้านี่น่าเกลียดเดะ
คันเจ้าเว้านี่เป็นเป็นเป็นน่าเกลียดไปเลยเดะบัดนี้
เออ เป็นบ่
คันเจ้าไปเว้า
มันบุคลิกพื้นฐานของแต่ละคนมันบ่คือกัน
เออมัน มันอยู่นำบุคลิกคนที่สิเว้าคำหยาบคือตามตามตามที่ข้อยเบิ่งเนาะตามตามที่ข้อยเบิ่งนี่มีอยู่สองคนที่ข้อยสิว่าผ่านเดะนี่มีแม่แด้กับยายสำ
อืม
ที่เว้าอันนี้เดะนี่เว้าเว้าเรื่องลามกแล้วแล้วคนหัวน่ะว่าซั่นไป
เออคือคือแม่ไฝเว้านี่คือบ่ได้เลย
แต่ว่าผู้ เออคือเจ้าบ่ได้มันมันเป็นเอกลักษณ์เป็นบุคลิกของไผของมัน
อืม
บัดนี้จั่งข้อยกับเจ้าเด้อบัดนี้เจ้าสิมาเล่นนิ่งนิ่งเฉยเฉยไปเรื่อยเรื่อยคือข้อยก็บ่ได้เดะบัดนี้เจ้าต้องเว้าดู๋ดู๋เว้าดู๋ดู๋เว้าเร็วเร็วรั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 วไปจั่งซี้แหมอีหลีข้อยมันบ่ถนัดเว้าดู๋เดะบัดนี้เอ้า
อืม เอ้า ตัวละครแต่ละตัวมันก็บทบาทแต่ละคนมันก็บ่คือกันบุคลิก
เออ มันบ่คือกันเอ้าคือจั่งให้
คือพระเอกนั่นล่ะ พระเอกแต่ละคน คือจั่งพระเอกนกเลาก็เป็นบุคลิกหนึ่ง
เออ
พระเอกแมนก็บุคลิกหนึ่ง
แม่น จั่งให้หัวหน้าไปเล่นเป็นพระเอกแบบเศร้าโศกน้ำตาไหลจั่งซี้เลาก็เล่นเล่นบ่คือเล่นได้แต่ว่าสิบ่คือนั่นแหม
เออ
แม่นบ่แต่ว่า
มื้อคืนเลาก็ มื้อคืนเลาก็ดราม่าเดะล่ะ ฉากถูกใส่ร้ายเลาก็เล่นดี
ดะ
ได้อยู่
ได้ดีอยู่แต่ว่าก็ดี
เออ แต่คันสิให้ดีแบบสุดสุดก็คือต้องโกง
ดีแบบสุดสุดคือบ่ได้
อืม
บ่เป็นพระเอกเป็นอ่อนน้อมถ่อมตนจั่งซี้คือบ่คือนะหัวหน้านกน่ะเลาต้องเป็นโกงเป็นร้ายเป็น
อืม
เป็นลูกผู้
คือไหใหญ่ล้นไหน้อยบ่เต็มไปจั่งซี้เนาะ
แม่น อั่นอิหยังเกาะอั่นเขาบงอิหยังหมาหลงบ่ให้เลี้ยงนั่นน่ะ
อืม
เขาเหี้ยบ่ให้บงหมาหลงบ่ให้เลี้ยงนั่นน่ะเลาต้องเล่นจั่งซั้น
คือบักทองสุกนั่นล่ะมันก็ถูกบุคลิกกับเลาแล้ว
เออเลาจั่งสิคือ หัวหน้านกเลาจั่งสิคือ
อืม
บ่แม่นแม่นบ่เลาบ่เว้าเลาขึ้นไปซื่อซื่อก็คือคันได้เลาได้รับบทแบบนี้แม่นบ่
ยืนค้ำเอวซื่อซื่อก็คือติ
แม่นคันเลาได้รับบทแบบนี้คือกันนั่นล่ะแต่ว่าหมอลำเรื่องขาดผู้ใดผู้หนึ่งไปก็บ่ครบองค์ประกอบคือจั่งแดนเซอร์คือกันครูเขาจัดบล็อกมาแบบนี้แล้วมื้อนี้อีนี่ลามื้อนี้อีนี่ลาแหน่ลามันก็เป็นช่องโหว่บัดนี้เป็นช่องโหว่มันก็เบิ่งบ่สวยเพราะว่าเราได้จัดมาแบบนี้แล้วเราได้นั่นแบบนี้แล้วอืมทำงานเป็นทีมคันซั้นเขาสิเอิ้นหมอลำหมู่เด้อเนาะ
เออ เราทำงานเป็นทีมเราอยู่นำกันแบบ เราอยู่นำกันแบบเป็นทีม เราไม่ใช่ศิลปินเดี่ยว
เออ แม่น
ค่ะ ศิลปินเดี่ยวมันก็เป็นอีกอย่างหนึ่ง
คือจั่งหมอลำซิ่งนั่นล่ะ
คือจั่งแม่ไฝไปทัวร์ยุโรปจั่งซี้ แม่ไฝเป็นศิลปินเดี่ยว
อืม
ข้อยก็เว้าเอาผู้เดียวหมดเลยแหล้วรวดเอาเลย
แม่น
เออ จั่งซั้น
ข้อยก็อยากไปอยู่ดอกเมืองนอกเมืองนา
มันคาโควิด คันบ่คาโควิดเดี๋ยวแม่สิพาไปดอก
แม่น อยากไปเปิดหูเปิดตาอยู่
อ่า หมดกำนันแพหมดเนื้อหมดตัวเหลือเงินอยู่ร้อยเดียวขอหล่อพี่น้อง
อยู่ร้อยหนึ่ง
เบิ่งแยงกำนันแพเด้อ ผู้ใดเหลือโตนก็ได้
ยังร้อยหนึ่งอีหลีนั่นล่ะ
เอาคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆ
จ้า ขอบคุณหลายอย่าถ้าเบิ่งเด้อมื้อแลงเด้อ
อันห่างเหินกันโดนนี่บ่แม่นญ้อนหยังดอกค่ะ
เออไปหยัง
อย่าอย่าสะ อย่าสะคิดไปแนวอื่นคือจั่งอั่นสาวจงอางเลาอั่น อยู่ใน TikTok นั่นสาวจงอางมีคนไปคอมเมนต์ว่าเครียดให้ผู้นั้นผู้นี้ติคือบ่ไปไลฟ์สดอิหยังจั่งซี้ล่ะ
ระหว่างไหน เครียดให้แม่ไฝติเออได้ข้อยได้เห็นอยู่อั่นใน TikTok สาวจงอางว่าเครียดให้แม่ไฝติว่าซั้นเราก็บอกหลายเที่ยเดะว่าสาวจงอางนี่เพิ่นเร่งเรียนเร่งเรียนให้มันจบ
อืม คลิปก็มีคลิปแม่ลง
อืม
YouTube ก็มีคลิปตอนเพิ่น
เพราะว่าหยังติ
ตอนเพิ่นไปเรียนน่ะ
สมมุติคัน
ที่เพิ่นแต่งของไปน่ะ
เพราะว่าเลาบ่อยู่นำหมอลำสองปีแล้วเลาบ่ได้เลาบ่ได้ไปส่งงานเลยเลาว่า งานบ่ได้เฮ็ดส่งก็บ่ได้ไปหาอาจารย์ที่ปรึกษาเลยเขาเลยโทรมาเขาสิ retire เลาเอ้าคันเขา retire มันสิเป็นจั่งใดฮึให้เรียนใหม่ติ
ก็เริ่มต้นใหม่หมดแล้วบ่แม่นติ
ป๊าดเป็นตาเสียดายเนาะเพราะเลาเลาปริญญาโทแล้วแหม
ก็นั่นแหล้วเลาก็ต้องเรียนเร่งให้จบปริญญาโท
เออคันปริญญาโทแล้วแล้วแต่สิไปเฮ็ดหยังแล้วบัดก็จบแล้วแม่นบ่
อืม ค่ะ
อืมเลาก็เร่งเฮ็ดงานส่งข้อยเห็นเลาโพสต์อยู่ปึกส่ำเพี้ยสมุดเพิ่นอั่นหนังสือเพิ่นน่ะ
นั่นล่ะบ่มีเวลาแม้กระทั่งสิทักมาคุยกับเรา
อืม บ่ ขนาด
บ่ได้เครียดได้ขมให้กันจักคน
ขนาดทักไปเล่นนำเพิ่นก็บ่ค่อยได้ตอบดอกเพิ่นบ่มีเวลาเพราะสาวจงอางเพิ่นมักเรียนเพิ่นเรียนเก่งเดะ
เออ แต่มันมีคลิปอยู่มีคลิปที่แม่ไฝเฮ็ดคลิปว่าเอ่อจงอางที่เอาขี่มอเตอร์ไซค์ไปแล้วมีกระเป๋าเทิงห้อยเทิงพายเทิงหยังนั่นแต่ว่าเพิ่น
เออ อืมๆๆขนาดสาวจงอางเรียนอยู่ขอนแก่นแม่นบ่อยู่ขอนแก่นอยู่มขนี่ผมก็อยู่บ้านหัวหน้าโนนเลายังบ่มีเวลามาเล่นนำเอาคิดเบิ่งไปหยังใกล้ๆกันนั่น
อืม อืม
จากหั้นไปมขมันบ่ไกลเนาะ
บ่มีผู้ใดเครียดให้ผู้ใดดอกยายไฝก็เป็นกำนันแพนี่แฮ่งบ่เคยเครียดให้กันเลย
อืมบ่มีผู้ใดเครียด บ่เครียดบ่ได้ดอก
มีแต่ด่ากันซื่อๆอืม
บ่เคยเครียดให้ไผดอกข้อย คันเครียดคันเครียดมาแล้วสมมุติว่าข้อยมีปัญหาให้เจ้าคันข้อยเครียดให้เจ้านี่
เออ
การร่วมงานมันสิมันสิกร่อยไปเลยคือจั่งเจ้าเครียดให้ข้อยแล้วแต่เจ้าแหล้วข้อยบ่ได้งึดเดะคันเจ้าเครียดให้ข้อย
อ้าวกูก็เคยเครียดอยู่เดะล่ะ
ก็แล้วแต่เจ้าแหล้วเจ้าก็มาเว้านำข้อยเองจั่งซี้แหล้วแล้วข้อยรู้จักอยู่เวลาเจ้าเครียดนั่นมันเป็นใดเวลาเจ้าเครียดเจ้าสิบ่เบิ่ง
เป็นจั่งใด
เจ้าสิบ่เบิ่งหน้าข้อยเจ้าสิหน้าบูดอึ้งตึ้งแล้วก็ย่างกายข้อยบ่เว้าก็ช่างข้อยบ่งึดข้อยว่าข้อยบ่ง้อพร้อม <laughs> แล้วแต่ <laughs> สิเครียดก็ช่าง <laughs>
ก็สิบ่มีว่าคิดว่ากูสิถามเลาก่อนกันนะเลาเป็นผู้ใหญ่กูเหลือโตนจั่งซั้นจั่งซี้ก็สิบ่
บ่บ่บ่ แหมข้อยบ่ได้สั่งให้เจ้าเครียดให้ข้อยเนาะ <laughs> เจ้าเครียดเองแหมสิข้อยว่าจั่งใดซั้นเจ้าของเครียดเองแหมก็ต้องง้อเจ้าของเองตั่วเขาบ่ได้เฮ็ดให้เครียดเนาะ <laughs>
ปะหั้นนี่ไปซ้อม
เพิ่นมาแล้วติแม่ใหญ่เหมยก็บ่ทันมาอยู่นี่อ่าแม่ใหญ่เหมยอยู่คนก็ญ้องแม่ใหญ่เหมยอยู่เมื่อคืนว่าเล่นดีอยู่
เออก็ระดับนั้นเนาะสูบุคลิกเลาได้จั่งซั้นอยู่แล้ว
อืม แม่นบุคลิกเลาได้เป็นเคียวๆจั่งซั้นล่ะ
เออ
แม่ใหญ่เหมย
เอาส่ำนี้ล่ะ
จ้าขอบคุณหลายๆจ้ะ